เฮ้ เฮ้ หวัดดี หวัดดี โอ๊ย คือขนาด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลง
ป้าไว้ใช้สลด
อยู่หนทางพู้น ลองย่างเข้ามาเบิ่ง
เออคงมาแต่กลางคืนเนาะ
โดย ปะรถไว้อยู่หนทางพี่น้อง เข้ามาเวียกพี่น้อง เข้ามาเวียก โอ้ ตะเว็นสิตกแล้วติ เข้ามาเวียกกับอีแม่สอน คู่ทุกข์คู่ยากเราสองแม่ลูกเนาะ ปกติน่ะเราสิไปแต่กับอีหมีสองคน แต่ แต่ตอนนี้บ่ได้ไปนำกันแล้ว เป็นหยัง เป็นหยังจั่งบ่ได้ไปเบาะ ถ้ามานำกัน ถ้ามานำกันนี่ มันสิบ่ได้ถ่ายคลิป มันสิบ่มีรายได้ <laughs> โตมันน่ะ เราก็เลยว่า เออ ให้มันอยู่ถ่ายคลิป ปกติเราก็ชวนมันไปนำหั้นล่ะ ไปไสก็เอาไป ไปไสก็ไปนำกันหั้นแหละพี่น้อง คู่ทุกข์คู่ยาก ก็ให้เธออยู่เรือน ยามนั้นมาก็มานอนอยู่นำน้อง ค่ำแลงมาก็มานอนอยู่นำน้อง นอนอยู่นำหลานอยู่ในเรือนหั้นแหล้ว พอได้เป็นหมู่น้อง <coughs> แล้วก็เธอก็อยู่เรือนอยู่บ้าน พอสิได้ถ่ายคลิป พอสิได้ อั่น มีรายได้แหน่เนาะ เพราะว่าเธอต้องผ่อนรถอยู่เดะตอนนี้น่ะ อันนี้มันเป็นความคิดของเราดอก อันที่จริงแล้วเรา ถ้าเราสิเอามันมานำมันก็มา ว่าแต่เราเอ่ย มันก็บ่ได้ยากดอก เราก็เลยเลือกอีแม่สอน เพราะว่าอีแม่สอนนี่อยู่คู่เคียงกับลูกมากะ ตั้งแต่ ตั้งแต่อีแม่ป่วยนะพี่น้อง เนาะ ก็เลยอยู่นำกันมาแล้วก็ไปนำกันบ่อย บาดนี้ จนหลายผู้หลายคนอาจ ที่เบิ่งคลิปอาจสิมองว่า เอ้อ เป็นหยังบ่าวบอย บ่าวหมีคือบ่ค่อยได้ไปกับบ่าวบอย หั้นแหละเหตุผลก็คือที่เราเว้าหั้นแหละ เราอยากให้มันอยู่บ้านพอได้ถ่ายคลิป พอได้ สิได้มีรายได้แหน่ จ่ายค่างวดรถเดะ เนาะ จ่ายค่างวดรถแล้วก็ เวลาเราบ่อยู่แบบนี้ก็พอดี พอได้มานอนเป็นหมู่น้องแหน่อยู่เรือนหั้นล่ะ เราก็มากับอีแม่สอน มาก็ถ้ามัน ถ้ามันเบิดเวียกเราก็ลงเมือ คือ อั่น มื้อวานนี่แหละ เออ คือมื้อก่อนนั่นเดะ เบิดเวียกแล้วก็ลงไป พอดีมันค้างคาก็พากันแล่นขึ้นมาอีกมื้อวาน <laughs> คักขนาด ยังบ่แล้วบ่คุณยาย ตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นพี่น้อง ขอนแก่นหมู่บ้านเดะ บ่แม่นจังหวัดขอนแก่นเดะ อิหยังซะมาค่ำไวแท้บุ <coughs> โอ๊ย <coughs> ไอมาบาดใดก็เจ็บหัว
มันเครื่องเบิดวะ
ตอนนั้นน่ะ ช่วงน่ะ อึดอึดเนาะแม่เนาะ หว่างเดือนหลังน่ะ
โดยแม่ไปหลอก
ใบมันหล่น
อยู่วัดบัวคำแม่จนทั่วบ้านไปหาดอกไม้นะ
แม่น ตอนนั้นเราไปอยู่เหนือน่ะ
หาเดิน หาเงินไป
มันบ่ค่อยมี
นั่นแหละ
ใบมันหล่นเดะ
โดยคนตกใส่มาเลยเริ่มเป็นนี่ก็ไม่ใช่ผลเงินหนึ่งข้าวผม
เขาเจ้าก็สิแนมเรา
โดย
เพราะว่าเขาเจ้าบ่เคยเห็น ปกติเราติ เรามีแต่ขี่รถใหญ่เข้ามา มื้อนี้วันนี้
อืม
ย่างเอา
ไม่
หมู่บ้านใหญ่เติบเลยพี่น้อง แค่เขาเว้าว่ารู้สึกดี เราก็ยิ้มหวั่นไปไกลฮอดไส
อืมน่าแจ้งแม่ย่างบ่ฮัม แม่ เออ
แม่สอนพาลุย
บ่บ่เคยเที่ยวบ่เที่ยวบ่บ่เคย
แม่สอนเรือนหลังนี้คืองามแท้
บ่บ่เคยเข้าก็เข้าพี่น้องเอ้ย
แม่สอน
ฮะ
เรือนหลังนี้งามอีหลีเนาะ
นี่
เก่าแก่อีหลี
ปานเฮาแจกเนาะ
โดย ให้ลูกไปนำอยู่นี่ เอ้า ลูกเพิ่นสิဆောหยังอะน่ะ
แม่มาโลก
หือ
รู้อยู่เด้อ
จนแม่สอนพาลุย
เออ
แต่เพิ่นบ่ว่าง สององค์ <coughs> ป๊าด ตัวเหล้าขาวสามเหล้า
บ้านอะไรเนี่ยในบ้าน
งามชื่อบรรณสายดิ
บ่อนเดียวกัน
เออ
ชื่อบรรณสายนะ
เอออันคือผู้ขาก็เอาสุกไปเอาก็เราเรากินตามทางนี้
เอาน้ำหันล่ะกินแต่หันล่ะ
โดย
เออยังหยาแผกบ่นะ
อย่าแพง
เออยังมีหยาแผกอยู่ตรงนั้นเนาะ
ไปแม่
พ่อของพ่อใหญ่ขนอยให้แล้วลูกสาวบันทบอบุญเกี่ยวให้
อ๋
เออ
แล้วเพิ่นมาเอา
อ
แต่ยังมีหยาแผกหยาผากอยู่
เด้อีพ่อเลาอยู่เรือน อีพ่อเลาอยู่เรือนพอดี
อืม เออเออ
พากลับมาแต่เขากาด เราจั่ง
โดยจะไม่เห็น
รับเพิ่น ค่ำแล้วพี่น้องบาดนี้
บอกว่ามาแต่เล็ก
แป๊บเดียว
ว่ามาเตือนเขาเป็นเองฝนอยากตกกับปานนี้ได้
เนาะ
มืดมากเลย
มืดฝน โพดโพ โพดโพว่าไปกับแม่สอน
<laughs> จะออกจะแหวกผมผ้าบ่เคยลอยก็ลอย
อืม
ผมผ้าบ่เคยกายก็กาย
อืม
บ่เคยเห็นเอง
ไปไปมามาจนสิมีผัวแหละ <laughs> เอ้า อีแม่
อ้าว
มาแล้วขะน้อยมาแต่โดไปตอกหัว
มาจะโดนก็บ่เห็น
<coughs>
นั่งอยู่ได้ใช่
แม่ได้ของมาฝากเด้อหั้น เห็นอยู่
เออเห็นอยู่บ่แม่มาฝาก
ไปฮอดเรือนยาพ่อน่ะก็บ่ว่าง
เฮ็ด พอพอดอนพอตันบ่
เห็น
พอตันเห็นเพิ่นน่ะสิไปเห็นที่นี่
เห็นหั้นเพิ่นหลบหน้า เพิ่นบ่กล้าสู้หน้าข้าน้อยเดะ
บ่เห็นที่นี่เรางาม
พี่น้อง
อืม
บ้านใดบ่เคยรู้ก็ได้รู้
พี่น้องเอ้ย บ้านบ่เคยเห็นก็เห็นบ้านได้ยินแต่ชื่อก็มาเพาะ
เออ จนแม่ข้อยสิได้ผัวแล้วไปแล้วก็
โดย
<laughs>
<laughs>
โพดโพ
โพดโพยอ่ะ
ไปอยู่ทางใดก็พอแล้ว
อ่า
บ่ได้อึด
อันนี้ไปบ่ได้ก็สิ
บ่ได้อดบ่ได้หิวเบาะ
ไปบ่ได้แม่จะสิว่ากับเพิ่นอีก
<laughs> ไผ
ทำท่าอยากคืออยากลีว่าเขาบ่เห็นหัวก็บ่ลงใจสิว่าสิว่าขอทีเลย
บ่ บ่ลี้ได๋ แนมอยู่
บ่ได้สิว่ากับเพิ่น
เออ ทำท่าเนาะ
ทำท่า
หาเรื่องคุยว่าซั้นซะ
อืม <laughs> พอสมเพียงเลยแต่ก็มันผู้ขาบ่เห็นหัวก็บ่ลูกต่อเขาอยากลีแบบพอตันสิว่า
<laughs> อยากหาเรื่องคุย
เออคือคือสิว่าว่าซื่อๆเนี่ย
ค่ำมืดปืดตา พี่น้องเอ๋ยยังสิไปอีกหมู่บ้าน
อ่ายังสิเดินต่อพี่น้องยังบ่ได้สุด
หมู่บ้านหนึ่ง ยังสิผ่านอีก
บ้านอาจารย์
หนึ่งหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่สอง เราสิไปหมู่บ้านเครือเขากาด
อ๋อ แม่นิมนต์ลองดูนะ
บ่นะแม่
อืม
เพิ่นบ่ให้เอาก็คือบ่เอา
คน มนต์เนาะ ไม่ใช่ได้บ่ อืม
ลูกไผนี่แม่
จากแล้วแม่ตาม
เอ้า <laughs> กระโดดลูกยามพ่ออยู่แม่แถวนั้น
พอแล้ว บอกเพื่อเพื่อจะว่าลูกลูกก็เดี๋ยวได้ ลูกพร
โอ๊ย เจ้าว่าแม่นบ่จักแม่ มาถึงแล้ว บ้านเคียเขากาดท่านผู้ชม โพดโพเดะ โพดโพว่าไปกับอีแม่สอนน่ะ คู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากลำบน ไป มันแล้วก็ไปนำลูกนะ จั่งว่าเราก็คิดอยู่ จักสิตอบแทนอิหยังเลาดี จั่งสิสะสม เป็นบุญเป็นคุณอย่างใหญ่หลวง <sighs> ตอนนี้หกโมงสี่สิบเจ็ดนาที พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิพยายามถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ถ้าว่าง <laughs> เนาะ ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้เบิ่งคลิปก็เบิ่งคลิปเก่าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเก่าก็มีแต่คลิปม่วนๆนะ คลิปเก่าๆนะ สองสามปีขึ้นหลังนะนะ เข้าไปเลือกเบิ่งใน playlist ก็แล้วกันเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มินิฮาร์ท